Hollywood Game Night Thailand สนับสนุนโดย เสื้อยืดฮานคู่พลัส รุ่น Air Mesh แบรนด์ซุปไก่สกัดผสมขมิ้นชัน อาราบัสชิลคัพกาแฟดริปพร้อมดื่ม แปรงสีฟันซิสเทม a สลิมเทค
เอาละครับกลับมาแล้วนะครับฮอลลีวูดเกมไนท์ไทยแลนด์วันอาทิตย์แบบนี้ดูกันได้ทั้งครอบครัวเลยทีเดียวนะฮะก่อนที่เราจะไปแข่งขันเกมกันต้องคุยกับคุณเดี่ยวนิดนึงเห็นเล่นละครเป็นพ่อคนแล้วเหรอฮะ
ใช่ครับเป็นครั้งแรกที่เล่นเป็นพ่อคนมีลูกมีเมียลูกโต5 ขวบอะไรอย่างเงี้ยเลยครับ
โอ้โหแล้วคุณเป็นคุณพ่อเจ้าระเบียบด้วย
ใช่
ในชีวิตจริงถ้าเกิดคุณมีลูก
จริงๆผมอยากมีผมชอบ
แล้วคุณมีคู่ที่จะมีลูกด้วยยัง
ตอนนี้มีครับมี
แล้วคุณ plan ไว้ว่าอายุเท่าไหร่เนี่ยคุณเดี่ยวคุณต้องรีบมีแล้วนะ
โอ้ตอนนี้ผม40แล้วครับ40แล้วครับ
เฮ้ย
ใช่
40แล้วเหรอ
40แล้วแป๊บเดียวปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยครับ
คุณต้องมีเดี๋ยวนี้เลยรีบกลับไปบ้านเดี๋ยวรีบไปเอาเลยไป
มีมอเตอร์ไซค์ไปส่งผมแม่เดี๋ยวรถจะติด
เดี๋ยวพี่มีของแถมไปให้รับประกันติดแน่นอนพี่ลองมาเยอะ
อยากถามประสบการณ์อย่างพี่บิลลี่
จริงๆผมไม่อยากให้รอช้าเพราะว่าถ้าเกิดว่าอย่างผมมีลูกยากไงกว่าจะมีเราตัดสินใจช้าไปปุ๊บก็จะมีเวลาแกลบเหลือน้อยมากเพราะฉะนั้นถ้ามีได้มีเลย
ครับ
นะฮะ
แสดงว่าหนูควรมีเลยไหมคะตอนนี้
หนูซาร่าเท่าไหร่
35ค่ะ
ลุกมีลูกเหรอ
จะควรมีไหม
ก็ควรมีแต่ว่าพ่อของลูกต้องมี
ช้าไปไง
ต้องมีพ่อของลูกก่อน
มันจะช้าไป
ไม่ช้าไปเอาเดี๋ยวนี้เลย
ตอนนี้เหรอ
ได้เลย
เฮ้ย
ฮะ
ทำกับเพื่อนดิฉันดีๆหน่อย
ผมเพื่อนยุ่งจะเล่ามาทำผม
ผมมันยุ่ง
ผมมันยุ่งเล่ามาทำ
โอเคดูแลซาร่าดีๆ
โอเค
เกมต่อจากนี้ไปพวกคุณต้องใช้ความจำกันอย่างมากเลยนะฮะเกมนี้สนับสนุนโดยกาแฟดริปพร้อมดื่มอาราบัสชิลครับ และแน่นอนนะครับเพื่อกระตุ้นความจำของพวกคุณวันนี้ผมมีบาริสต้าประจำตัวของผมนำเครื่องดื่มเย็นๆมาเสิร์ฟเพิ่มความสดชื่นให้กับเพื่อนๆหน่อยจ้าเชิญเลย บอกเลยนะครับว่าเพราะว่าคุณต้องจำของตัวเองด้วยและคุณต้องจำของเพื่อนด้วยเพราะฉะนั้นพวกคุณจะต้องกระปรี้กระเป๋ากันอย่างเต็มที่ alert มากๆเลยและแน่นอนผมมีบาริสต้าส่วนตัวที่จะมาคอยดูแลผมที่บ้านโดยเฉพาะเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาพูดคุยกับเขาก่อนว่าอาราบัสชิลครับเนี่ยมันดีขนาดไหนบาริสต้าครับ
ครับผม
บอกเข้าไปครับว่าสิ่งที่เราถืออยู่ในมือนี้มันดีขนาดไหนครับ
โอ้โหอยากจะบอกว่าอาราบัสนี่นะครับแค่คุณมีอาราบัสนะครับผมไม่จำเป็นต้องไปร้านกาแฟอีกเลยครับผม
ไม่ต้องเลย
เพราะเหมือนมีบาริสต้ามาชงให้ถึงที่เลยครับผมรสชาตินี่หอมนุ่มละมุนสุดๆเลยครับและที่สำคัญนะครับเขายังใช้เมล็ดกาแฟอาราบิก้าแท้ 100% จากบราซิลด้วยนะครับ
ของดีแบบนี้ผมบอกเลยว่าคุณต้องหาซื้อติดตู้เย็นเอาไว้นะครับ เลือกตามใจชอบได้เลยนะครับเพราะเขามีหลายรสชาติให้คุณเลือกทั้งเอสเปรสโซ่มอคค่าลาเต้และที่ผมถืออยู่ในมือคาราเมล มาเคียโต ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวถ้าอยากได้กาแฟเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะสั่งบาริสต้ากันไปนะฮะ
ใหญ่มาก
คราวนี้เกมนี้คุณต้องมีความสดชื่นทั่วหน้ากันเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับต้องจำของเพื่อนให้ดีด้วยโตเต้เนี่ยนะครับเป็นผู้นำอยู่36คะแนนต่อ22คะแนนเพราะฉะนั้นเกมนี้ตอบมาเป็นตับ พวกคุณจะได้หมวดพยัญชนะที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะสอเสือ สอเสือเท่านั้นคำตอบเป็นสอเสือเท่านั้นคุณจะเป็นคนใบ้เขาต้องตอบ
ครับ
พร้อมนะ
พร้อมครับ
พร้อมเข้าที่ครับเชิญ
ทางนี้
คุณสามคนไปอยู่ตรงนี้ พร้อมนะ พยัญชนะสอเสือเท่านั้นจำของเพื่อนด้วยพร้อมเริ่ม
มีหญิงแล้วก็
ชาย
คำนำหน้าคำนำหน้า
ผู้ชาย
เข็มขัดพี่เต๋าพี่เต๋าอะไร
สม
แล้วก็
สมชาย
ถูกต้อง
ถูกต้องไป
ลูกชิ้นใช่ไหมครับเด็กทำอะไร
เสียบ
ถูกต้อง
สมชายเสียบ
ถูกต้อง นี่ครับอยู่ตรงกลางเขาเรียกว่า
ใช่
ไม่ใช่อยู่ข้างนอกใช่
สมชายเสียบสะดือ
อุ้ย เสียวเลยครับมันมีความรู้สึกไงเวลาแบบอุ้ยเล่นเครื่องเล่นสูงๆเนี้ย
เสียว สมชายเสียบสะดือเสียว
ถูกต้อง
เยี่ยม
เวลาทำงานแล้วมันสำเร็จเราเรียกว่า
สำเร็จ
นี่เรียกอีกคำเดียวคำสั้นๆ
เสร็จ
เสร็จถูกต้อง
สมชายเสียบสะดือเสียวเสร็จ
เดี๋ยวนะขนลุก
แล้วนี่ครับแล้วเป็นไงครับมัน
สดชื่น
ถูกต้อง
สมชายเสียบสะดือเสียวเสร็จสดชื่น
สดชื่นแล้วไม่พอไม่ต้อง
สบาย
ซาบซ่า สบายสบาย
ถูกต้องถูกต้อง
สมชายเสียบสะดือเสียวเสร็จสดชื่น สบาย
สุภาพบุรุษแล้วก็สุภาพ
สตรี
สตรี
สมชายเสียบสะดือเสียวเสร็จสดชื่นสบาย สตรี
แต่งหน้าแล้วไง
สวย
ผู้หญิง
สวย
ถูกต้อง
สมชาย เสียบสะดือเสียวเสร็จสดชื่นสบาย
สตรี
สตรี สวย
มันมีความแบบว่าเหมือนเล่นปูไต่กันนะมีความอะไร
สะดิสะดิ่ง
มีความว่าสะอะไร
สะดุกสะดักสะเดียสยิวสยิว สมชายเสียบสะดือเสียวเสร็จ
สดชื่นสดชื่น
สดชื่น
หมดเวลา โอ้ยเก่งเก่ง ได้ถึง 9 คำเลยทีเดียวครับวนกันไปนะฮะมีตะกี้อะไรนะสดิกสดิ้งสดอยสเดวสเดวสเดวไปหมดทุกอย่างเลย
ผมยังอยู่ในวงการได้อยู่ใช่ไหม
คุณยังอยู่ได้ครับเพราะคุณได้ไป9คูณ2เท่ากับ18บวกกับอีก36นะครับนำไปก่อน54คะแนนเยี่ยมเลยเดียว คุณยังอยู่ในวงการกันแน่ๆคุณช่างเป็นสุภาพสตรีที่เก่งเหลือเกินครับคุณซาร่า
ขอบคุณครับคุณสุภาพบุรุษ
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
หลังจากที่คุณได้กอดคุณตีนี่คุณดูรีแลกซ์ผ่อนคลายมากเลยนะฮะ
แต่ตอนนี้ตีดูลอยมากเลยนะ
แต่ว่าได้ยินว่าน้องตีเนี่ยชอบพี่แอฟมากชอบผู้หญิงสไตล์พี่แอฟมาก
บอกให้ถ้าคุณชอบผู้หญิงอย่างแอปทักษะออน
ค่ะ
ผมแนะนำทางนี้นี่เวอร์ชั่นฝรั่งแอป normal แอป normal นะ ทางนี้ทำคะแนนได้สูงมากฝั่งคุณบ้างแล้วนะครับพวกคุณจะได้เล่นคำที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะลอลิงทั้งนั้นเลยลอลิงอย่างเดียวอยู่ที่ว่าปอนจะใบ้ได้เร็วหรือเปล่าพวกเราจับได้แน่นอนพร้อมนะครับเข้าประจำที่ครับเชิญ
สู้ๆค่ะ
สู้สู้สู้
เก่งมาก
ค่อยๆไปค่อยๆไป
ลอลิงพร้อมแล้ว เริ่ม
นักฟุตบอลเก่าๆเลย นักฟุตบอล น้ำตก
รีซอ
ถูกต้อง
ที่รีซอถูกต้อง
เห็นกระเป๋าแล้วอยากจะอะไรโจร
ล้วง
รีซอล้วง
รีซอล้วง
ไหทองคำไหทองคำ
รีซอล้วงลำรีซอล้วงลำไย
ถูกต้องไปต่อ
กุ้งสุธิราชเอชยามิชัย
ลิเก
ถูกต้อง
รีซอล้วง
ลำไย
ลำไยลิเก
เสนา
ลิงลีซอล้วงลำไยลิเกลิง
ไม่ใส่เสื้อผ้าเรียกว่าอะไรเปลือยอะไรเปลือยข้าม
ล่อนจ้อน
อ่ะถูก
รีซอล้วงลำไยลิเกลิงล่อนจ้อน
ถูกต้อง
เวลากอดจูบแล้วต้อง
ลูกคำ
ถูกต้อง
รีซอล้วงลำไยลิเก ลิง
ไม่ใส่เสื้อผ้า
ล่อนจ้อนลูกคำ
คำตัวเอง
ปลาอะไร โชว์มีโชว์ด้วย
โลดโผนเหรอปลาโชโลมาลีซอล้วงลำไยลิเกลิงล่อนจ้อนอะไรอะ
อะไรวะเมื่อกี้
อะไรลูกคำแล้วก็
ปลาที่อยู่ในน้ำ
โลมา
โลมาถูกต้อง
โอ้ยแก่แล้วเขาเรียกว่า ป้าต้องคู่กับป้าก็ต้องคู่กับ
รีซอล้วงลำไย ลิเก ลิงล่อนจ้อน อะไรวะ
ลำไยลูก
คำแล้วก็โลมาแล้วก็
คู่กับ
ลุงถูกต้องไปต่อ
โอ้ยถ้าไม่ได้กินเหล้ามันจะยังไงโอ้ยลงแดงไปแล้ว
ลงแดง
ลงแดงถูกต้องไป
รีซอล้วงลำไย
ลิเก
ลิเก ลิง
ล่อนจ้อน
ล่อนจ้อน
หมดเวลา
ทำไม มันยาวจังเลย
ทำไมคำมันยากจังใช่ไหม
ใช่ครับสองพยางค์
บางอันมาเยอะแยะมากมายเลยนะฮะผมนึกว่าคุณไม่ทันรีซอร์ซะแล้วมาถึง
ไม่ทันนะทันปะ
ทันไหมทันรีซอร์ป่ะ
รีซอร์แรก
นักบอลรีซอร์
รู้จักไหม
ไม่ทันไม่ทันแต่คุณก็ทำได้ดีครับเพราะคุณได้ไป9เท่าเขาเลยนะฮะคูณ2นะครับ18บวกของเก่านะครับอีก22นะครับก็ตามมา40ต่อ54สำหรับเกมนี้นะครับถึงแม้ว่าคะแนนจะเสมอกันนะครับแต่ว่าหัวหน้าทีมที่มีคะแนนสูงสุดก็คงจะต้องเรียกว่าเป็นผู้ชนะในเกมนี้นะครับผมนั่นคือโตเต้ครับเชิญทางนี้ และคุณโตเต้นะครับรับกาแฟดริปพร้อมดื่มอาราบัสชิลครับทั้งหมดนี่กลับบ้านเลยครับเชิญ นะฮะคุณจะได้หมดหนี้ไปนะครับแต่บอลเองก็ได้เหมือนกันนะครับเชิญทางนี้ฮะผมก็มีของนะฮะมามอบให้เหมือนกันนะครับของอาราบัสชิลครับนะครับเป็น gift set เล็กๆนี่ก็เอาไปด้วยกลับบ้านขอบคุณมากครับคุณบอลนะฮะ เกมหน้านะครับเราจะไปที่สวนหลังบ้านของผมแล้วนะครับกับเกมยิงปั๊บรับบอล
สำหรับเกมนี้นะครับตอบมาเป็นตับนะครับเกมนี้เนี่ยเราต้องใช้ความสามารถในการใบ้และพี่ๆเนี่ยต้องใช้ความสามารถในการท่องจำเป็นอย่างมากซึ่งพี่ๆเขาก็ทำได้ดีนะครับจำได้เก่งมากเกมนี้เราก็เริ่มตีเสมอขึ้นมาแต่ว่าคะแนนรวมเราก็ยังแพ้อยู่ครับยังไงเราก็ต้องสู้ต่อไปฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ